มองตาก็พอรู้ใจอยู่ ดูเธออยากบอกฉัน เจอเธอไม่เว้นวัน จนฉันเองเริ่มใจอ่อน แต่ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไปนานๆรู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา มีกันและกันก็เพียงพอ พอเพียงในวันนี้ อะไรที่มากกว่า เวลาคงจะช่วยต่อ เก็บมันเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไปนานๆ รู้สึกดีที่มีเธอนะ
เริ่มสัมภาษณ์ มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็เอาเป็นว่าหลังจากที่เราได้พบกับ Room Alone ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ศิลปินที่จะไปพบเราที่ Central Plaza นะครับในช่วงเวลาของ Smart Fun Free โดย Smart Get Feel Good 104.25 พิษณุโลกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวช่วงเที่ยงนะครับเราจะมีกิจกรรมการมีหลากหลายศิลปินหลากหลายกลุ่มเลยนะครับที่จะมาให้ความบันเทิงนอกจากศิลปินแล้ว ก็ยังมีในส่วนของการแสดงจากน้องๆเยาวชนที่อยู่ในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากทางด้านของเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับที่ได้ส่งน้องๆเยาวชนเนี่ยนะครับมาแสดงความสามารถบนเวทีของ Smart Fun Free ของเราที่ Central Plaza นะครับเวลาตั้งแต่ช่วงเที่ยง และก็ที่สำคัญนะครับก็จะมีศิลปินนะครับขอย้ำอีกทีนึงนะครับตอนนี้ใครที่ฟังอยู่อาจจะด้วยบังเอิญหรือด้วยความตั้งใจอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้เราก็อาจจะอยากจะบอกให้ความให้ได้ทราบแบบเขาเรียกว่าไงนะคือเป็นเรื่องของการเตรียมตัวว่าเราต้องไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแน่นอนต้องไปที่สุดถ้าไม่ไปนี่พลาดแน่ๆความสนุกนี่พลาดแน่ๆหนึ่งบอกแล้วชื่อของเรานะครับนั่นก็คือ Smart Fun Free ให้คุณได้สนุกกันแบบฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์เลย นานๆนะครับนานๆทีแบบนี้จะมีกิจกรรมที่จะทำให้ทุกคนได้มีความสุขได้จอยกันทั่วทั้งจังหวัดแบบนี้นะครับก็อย่าลืมไปกันให้ได้ตอนนี้ฟังอยู่เนี่ยชวนเพื่อนเลยโทรหาเพื่อนนะครับเวลาตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปย้ำศิลปินอีกครั้งหนึ่งนะครับจากโมโนมิวสิกนะครับนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ5สาวคับ4นะครับวันนี้โอ้โหมาเขาเรียกว่าไงนะมา โชว์ลีลา step dance กันสุดเหวี่ยงเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึง SPF นะครับแล้วก็ปั้นแบชเชอร์นะครับและก็จะมีนะครับกลุ่มศิลปินจาก Room Alone นะครับใครที่ตามซีรีส์อยู่เนี่ยนะครับก็อยากจะไปชมความหล่อความเหลาได้เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงการร้องเพลงอะไรต่างๆเป็นแฟนคลับไปร้องเพลงตามกันเชิญได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกิ๊กกี้เมฆกันกันแล้วก็กันอาชีนะครับที่เซ็นทรัลเหมือนกันและตอนนี้อีกหนึ่งกลุ่มศิลปินที่จะไปมอบความบันเทิงให้เราบนเวที Smart Fun Free นั่งกับเราอยู่ที่นี่แล้วมาแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นสองสาวนะครับพราวเสน่ห์
ไอ
<laughs> สวยทีเดียวเชียวนะครับสวัสดีเอมครับแล้วก็สวัสดีกลมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหนะครับหลายๆคนตามงานอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเอมนี่โอ้โหหลายคนนี่ follow กันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับทุกช่องทางนะครับ follow ไม่ได้แค่ไฮไฟเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะพี่ก็คือจะบอกว่าตื่นเต้นดีใจมากที่ได้มาพิษณุโลกอีกครั้งคือหนูมาตอนเป็นแคมปัสครั้งหนึ่งแล้วก็แต่ไม่ได้มีโอกาสมาหาพี่อะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาทักทาย
นี่ตื่นเต้นนะเหรอครับ ขนาดนี้ต้องตื่นเต้นครับ อืม ครับ
say hi นะคะใครฟังอยู่ก็สวัสดีนะครับผม aimaf11 ค่ะ
โอ้สวัสดีครับต้อนรับด้วยนะครับหลายคนก็ตามโอ้มีเสียงกรี๊ดมา
เดี๋ยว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 
ของตัวเองนะครับ ซึ่งถามว่าขนกันมานะครับประมาณ10คันรถ10ล้อนะครับมาเยอะมากเลยนะครับสวัสดีด้วยนะครับพี่ๆครับโอ้โหนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นกำลังใจที่มาช่วยเชียร์ใช่นะครับแล้วก็หลายๆคนตามงานของเอมอยู่จากในบ้านแล้วนะครับแล้วก็ชื่นชอบทั้งในส่วนของ
ที่ดีที่สุดเลย ค่ะ
character ของเราแล้วก็ทั้งเพลงด้วยและที่สำคัญตอนนี้ปล่อยเพลงมาแล้วด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะคือเรื่องขอพูดถึง
นะครับ
character ก่อนละกันคือหนูเนี่ยก่อนเข้าบ้านรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงแบบหนูจะมีแฟนคลับไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูจะเป็นคนห้าวๆแล้วก็ตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นคนที่ให้คือถ้าเราสนิทใจกับใครเราก็จะเป็นตัวเองแล้วพอเข้าไปในบ้านเราก็เป็นตัวเองเราตัวเราบางทีรู้สึกว่า
ครับ อ่า ครับ ครับ อืม
จะมีแฟนคลับไหมน้ออะไรอย่างเงี้ยแต่พอออกมาแล้วก็มีคนที่ชื่นชอบเราในแบบที่เราเป็นเราอย่างเงี้ยก็
ครับ ครับ
ขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องเพลงเพลงหนูก็ชื่อเปิดใจไม่เปิดตัวเพิ่งปล่อยออกมา
ครับ ครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นเพลงแบบมีเดียม
เป็นซิงเกิลแรก เป็นป๊อป R&B ใช่โยกได้
ที่โยกได้แต่อาจจะเต้นแบบว่าถึงขั้นแบบ
อ่า
บีบอยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาด
แต่โยกได้แล้วก็อมยิ้มตามได้ด้วยเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าเป็นเพลงที่เป็นตัวเราอีกเหมือนกันไหมครับสำหรับเปิดใจไม่เปิดตัว
ใช่ค่ะ ค่ะ เพลงนี้ทำตั้งแต่ในบ้านเลยก็พี่แม็กซ์สลันนะคะเป็นโปรดิวเซอร์หนูแล้วก็ทีม
ครับ อืม
True Fantasia ก็เข้าไปคุยกับหนูตั้งแต่ในบ้านเลยว่าชอบเพลงแนวไหนหนูก็เลยรู้สึกว่า
ครับ อืม
มันเป็นโอกาสดีมากที่นักร้องคนหนึ่งมีส่วนร่วมในเพลงของตัวเองด้วยก็จะเป็นในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำทำนองแล้วก็เนื้อร้องหนูเป็นคนชอบร้องเพลงไม่ชอบร้องเพลงอกหัก
ครับ อืม อืม อืม
ก็เพลงนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่ายิ้มยิ้มแนวผู้หญิงขี้เล่นอะไรเงี้ยก็
อืม
ทุกอย่างแล้วก็ท่อนแรปหนูแต่งเอง
เอาจริงเหรอครับ
ใช่ค่ะภาษาอังกฤษก็เลย
ก็คือนอกจากจะร้องมีส่วนร่วมในการที่จะแบบอยากได้เพลงที่เป็นตัวเราแล้ว
ใช่
มีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อที่เป็นท่อนแรปด้วย
ใช่ใช่
นะครับอยากฟังท่อนแรปสดๆอ่ะ
จริงเหรอคะ
สมมติผมยังไม่ได้ฟังในตัวเพลงนะ
<laughs> อ่า
ครับอยากฟังท่อนแรปสดๆอยากฟังเอมร้องท่อนแรปที่ตัวเองเขียนเองร้องเอง
ได้ค่ะ
อ่า
one two three four. This type of feeling you know I can hide that แต่ขอเวลาสักนิด can you provide that If I'm the one นานเท่าไหร่ก็รอนะ แต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนาน Yeah, cause all I want is you now, you now. So just be patient and wait, cause love is never too late. So if it's meant to be, then it's you and me.
โอ้โห นะครับโยกตาม
นี่ นี่หนูจะเขินเพราะคนข้างนอกนั่นแหละ
<laughs> นะฮะโยกตามนะครับจนคอแทบจะหลุดกันเลยทีเดียวนะครับ
<laughs>
สนุกมากนะครับและที่สำคัญพอได้ดนตรีเข้าไปนี่ก็ทำให้ความสนุกเพิ่มสีสันเข้าไปอีก
ใช่แล้ว
แล้ววันนี้เดี๋ยวจะไปโยกสดๆบนเวทีด้วยนะครับ
ใช่วันนี้ก็เตรียมไปไม่ใช่เพลงเดียวมีทั้งถึงสองเพลงนะคะที่เซ็นทรัลใช่สองเพลง
มีถึง 20,000 เพลง
20,000เพลงอาจจะไม่ได้กลับกันนะคะ <laughs> สองเพลงสองเพลง
<laughs> นะฮะ ได้เตรียมเพลงไปเรียกว่าเป็นเพลงที่ทุกคนสามารถโยกและร้องตามได้แน่นอน
แน่นอนเพลงนึงก็จะเป็นเพลงหนูเพลงนึงก็จะเป็นเพลงฮิตหนูขออุบไว้ละกันเพลงอะไรแต่หนูเชื่อว่าเพลงเนี้ยทุกคนในพิษณุโลกต้องร้องตามหนูได้
นะครับ อ่า อ่า
อยากจะให้ไปจริงๆเพราะว่า
ครับ
นานๆทีเนาะพวกเราจะได้มาให้ความสุขกับคนพิษณุโลกใช
นี่ช วนทุกคนไปขนาดนี้ถ้าเกิดว่าที่เต็มไม่พอทำไงครับ <laughs> เพราะที่ของเราจุได้ประมาณ
่ หนูปักหนู ยืนมาทีก็ได้ค่ะได้เลยก็อยากให้ไปกันเยอะ
<laughs> เพราะเพราะในงานของเราไปดูเวทีแล้วนะครับจุได้เพียงแค่20 คนนะครับ <laughs> แค่แฟนคลับก็เกินแล้วแค่พี่ๆไปด้วยเกิน
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องบอกว่างานครั้งนี้เนี่ยมี คนให้ความสนใจเยอะมากโดยเพราะพอรู้ว่าเอมมาเนี่ย
จริงเหรอคะพี่
ฮะพอรู้ว่าเอมมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะอื้อหือนะครับ
ก็ดีใจค่ะที่เหมือนกับมาต่างหนูจะเรียกว่าต่างบ้านแล้วกันเพราะเหมือนแต่ก่อนหนูแอบกลัวนะว่าบางทีเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราก็จะมีคนกลุ่มที่รู้จักเราแต่พอมาต่างจังหวัดรู้สึกว่าเออแบบจะมีคนรู้จักเราไหมแต่พอไปแคมปัสไปอะไรเงี้ยก็ภูมิใจแล้วก็เหมือนได้กำลังใจเพิ่มอะค่ะว่ามีคนที่เป็นกำลังใจให้เราอยู่แม้เราจะบางทีไม่เห็นหน้าเห็นตากันแต่เขาก็คอยเป็นทับหลังที่ให้กำลังใจเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ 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 เราก็เลยรู้สึกชื่นใจทุกครั้งแล้วเวลาทำงานก็มีความสุขด้วย
ชื่นใจมาก ค่ะ
บวกความสุขบวกความเป็นตัวเองโอ้โหทุกอย่างนี้มันชีวิตนี่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
โอ้พี่
<laughs> เนาะก็คือพอเราใส่ความเป็นตัวเองแล้วทำทุกอย่างด้วยความสุขผมว่าเชื่อว่าผลงานออกมาเนี่ย
ค่ะมีความสุข
มันเป็นตัวพิสูจน์อยู่แล้วทุกคนก็รับรู้ได้จากความสุขของเราทุกคนก็พอที่จะมีความสุขไม่ต่างจากเราเลยนะครับนี่คือเอมแล้วเดี๋ยวเอมก็จะไปวาดลวดลายแน่นอนที่เวที
ค่ะ
Smart Fun Free ของเรานะครับ
ค่ะ
นอกจากซิงเกิลเปิดใจไม่เปิดตัวแล้วมีผลงานอื่นไหม
ตอนนี้จะมี ซีรีส์นะคะที่
ครับ
AF11 เล่นกันทั้ง 12 คนเลย
โอ
ก็อยากจะให้ติดตามเพราะว่าจะบอกว่าเป็นรุ่นแรกที่ผู้ใหญ่มอบโอกาสที่ดีมากๆให้
้ ครับ ครับ
คือออกมาปุ๊บ นอกจากมีซิงเกิลแล้วยังมีละครด้วย
อืม
ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราเลยทั้ง 12 คนในงานละคร
ครับ
เพราะว่าพวกเราเนี่ยจริงๆแล้วเข้าไปในบ้านอยากเป็นนักร้องแต่ว่างานละครมันกดดันนะคะพี่คือมันเหมือนกับว่าเราเข้าไปในบ้านเรา
อืม อือฮึ
ได้เรียน acting แล้วแหละ
ครับ
ออกมาต้องทำให้มันดีก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามและการเป็นกำลังใจหนูว่าเร็วๆนี้ได้ดูแน่นอน
ครับ ครับอย่างที่เอ็มบอกเข้าไปในบ้านเนี่ยความใฝ่ฝันของนักล่าฝันไม่ว่าจะทั้งกี่คนก็แล้วแต่
ค่ะ
ความฝันแรกและความฝันแบบยิ่งใหญ่มากคือการอยากได้ร้องเพลง
ค่ะ ถูก
แล้วก็อยากเป็นนักร้อง
ค่ะ
พอเรามีงานแสดงมันต่างกันไหมกับการได้ร้องเพลง
คือเหมือนในบ้านตอนแรกหนูก็มุ่งมั่นเลยว่าคือหนูรู้สึกว่าละครการแสดงมันห่างไกลกับตัวเราเพราะว่าดาราทุกคนแบบสวยคือ
ครับ ครับ อืม
เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นนักร้องมากกว่าแต่พอเราได้ไปสัมผัสในบ้านนะคะว่าการแสดงจริงๆแล้วมันมีเสน่ห์มากๆมันเป็นการที่เราได้สวมบทบาทเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเพื่อนๆทุกคนในบ้านได้ปรับทัศนคติไปเลยได้เรียนกับครูง้อนะคะเป็นคนสอนแล้วก็รู้สึกว่าเราเริ่มชอบการแสดงเลยตอนนี้บางคนเริ่มไม่แน่ใจละ
ครับ อืม ครับ อืม
เออร้องเพลงดีหรือเล่นละครดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นมันมีเสน่ห์ของมันจริงๆถ้าได้ลองเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะชื่นชอบผลงานของเอมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงก็ดี
โอ้ขอบคุณค่ะพี่
นะครับเล่นละครการแสดง acting ก็ดีหน้าตาก็ด
เดี๋ยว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 ข้อสุดท้ายนั่นแหละ
ี
ได้เลยข้อสุดท้ายถูกใจหนูที่สุดเลย
เออ ไม่มีปฏิเสธด้วยนะครับเรียกได้ว่าดีไปหมดเลยนะครับ นะครับไม่ได้อวยกันเองนะครับแต่แค่ชมเฉยๆนะ
อวยค่ะพี่อวย อวยอวย
นะครับก็ติดตามได้ผลงานการแสดงแล้วก็ที่สำคัญก็เดี๋ยวคงจะมีซิงเกิล
ได้เลยได้เลยได้เลย
ปล่อยออกมาอยู่ตลอดต่อเนื่องนะครับสำหรับผลงานทางด้านการร้องเพลงไม่ทิ้งแน่นอนก็จะมี
ค่ะ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งค่ะ
ออกมาแล้วก็ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตก็คงจะมีให้เห็นอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็คงจะได้ตามผลงานของเอม
ค่ะ
นะครับเต็มที่เลยอยากจะฝาก อะไรสำหรับวันนี้เราเป็น The Winner ในส่วนของ
ค่ะ
บ้าน AF ที่เรียกได้ว่าเป็นเวทีที่ ระดับประเทศที่แบบว่าทุกคนมีความใฝ่ฝัน
อ่า
ทุกคนตามหาฝันนะครับแต่ว่าอาจจะยังไปไม่ถึงหรือว่าอาจจะขาดอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
เราอยากในฐานะที่เราอาจจะเป็นไอดอลของใครหลายๆคนอยากจะบอกน้องๆอยากจะบอกคนที่มีความฝันแล้วอาจจะไม่ถึงฝั่งฝันเนี่ย แล้ว ยังไงดีครับอยากจะให้กำลังใจหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรเขาบ้าง
คือจะบอกว่าหนูพูดเสมอนะคะเวลาสัมภาษณ์ว่า AF เป็นเวทีในฝันหนูหนูรู้ตั้งแต่หนูอายุ11
ครับ
12ตั้งแต่ F1
อืม
แล้วความฝันหนูเนี่ยมีตั้งแต่อายุ7ขวบ
ครับ
แล้วหนูทำมาเรื่อยๆแล้วหนูก็ล้มมาตลอดนะคะล้มมาตลอด
ครับ
ล้มมาตลอดแต่ว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่ ไม่หยุดแล้วก็ท้อได้แต่ว่าไม่เคยล้มแล้วก็ไม่ยืนไม่ลุกขึ้นมายืนอีกครั้งหนึ่งอยากจะฝากน้องๆที่ฟังเลยนะคะ
ครับ
ถ้ามีฝันอย่าอายกับความฝันของเราให้ทำให้ลงมือทำก่อน เดินเข้ามาเลยเนี่ย AF12 จะมีแล้วยังไงให้ทำก่อนเราไม่ได้หรือไม่ได้มันเป็นผลลัพธ์ของ
ครับ
เราได้ลองอย่างน้อย ถ้าได้ลองแล้วอะค่ะ มันจะไม่เสียใจ
ครับ
อย่างหนูอย่างเงี้ยถ้าวันนั้นหนูท้อละหนูบอกว่าเอ้ยไม่เอาละร้องเพลงเลิก มันจะไม่มีแชมป์ F11 คนนี้เลยนะคะ
ครับ
ก็อยากจะฝากเลยละกันให้ทุกคนที่ฟังที่มีฝันไม่ว่าจะเป็นฝันเรื่องร้องเพลงหรือเรื่องอะไรให้ทำเลย หนูเป็นกำลังใจให้คนหนึ่งแล้วแหละ
ครับ
แน่นอนค่ะ
ครับผม ครับผมโดยเฉพาะเป็นกำลังใจทั้งให้ตัวเองแล้วก็มีคนบอกว่าให้น้ำด้วย
น้ำไม่ได้มานะคะวันนี้ทำไมถึงส่งเอาใจ
มีคนบอกมาผมก็พูดตามเขามานะครับผมเป็นคนซื่อพอใครเขาให้บอกอะไรผมก็บอกหมดเลยนะครับ
ได้ค่ะ แล้วก็ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะพี่คือตอนเนี้ย
ครับผม
AF11 เนี่ยมีตั้งแต่อย่างที่หนูบอกหนูดูตั้งแต่รุ่นหนึ่ง
ครับ
แล้วมิถุนายนเนี้ยจะมีคอนเสิร์ต reunion
มีคอนเสิร์ตด้วย
ถูกค่ะ เป็นคอนเสิร์ตที่หนูรู้สึกว่า ทศวรรษเนี้ย AF11 ตั้งแต่รุ่นหนึ่งรุ่น11จะมารวมกันบนเวทีเดียว
ครับ
มันร้อยร้อยกว่าชีวิตอะค่ะพี่
ครับ
ของนักล่าฝันคนที่ล่าฝันมีฝันเดียวกันจะมายืนบนเวทีเดียวกัน
มาหมดหมดเลยเหรอครับแล้วเวทีจุได้ยังไงครับ
ค่ะ
เอาผัดกันขึ้นผัดกันลง
เราจะมีโชว์
ครับ
เราจะมีโชว์ตลอด แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่หนูรู้สึกว่าอย่างตัวหนูมันต้องยาวนาน
ครับ
และคุ้มค่าแน่นอนอยากจะฝากเลย
ฮะ
เพราะว่าใครที่คิดถึงรุ่นพี่ตั้งแต่1ถึง11อะแบบพูดชื่อมาเลย หนูพูดได้ว่าคุณจะเจอเขาในคอนเสิร์ตนี้แน่นอน
โอ้โหนะครับนี่ต้องมีแฟนคลับเขาเรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ AF นะครับไล่มาเล่
ใช
ยนะครับตั้งแต่1ถึง11เนี่ยมีใครบ้าง
ถูกค่ะ
ข้างนอกไล่ได้ป่ะครับ
เดี๋ยวว่าแฟนคลับหนูนะแฟนคลับหนูอายุน้อยอยู่
เอาละ เอาละครับโอเคนะครับทีมงานไล่ได้ไหมครับอ๋อนะครับ
เดี๋ยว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 
ไล่ไม่ได้ขอบัตรฟรี20ใบนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการมากๆเลยทีเดียวนะครับโอเคก็ต้องติดตามได้และเป็นครั้งแรกด้วยที่ทุกคนอาจจะเป็นชื่นชอบบางคนก็อาจจะชื่นชอบคนนี้ชื่นชอบคนนี้แต่ทุกคนมาอยู่รวมอยู่ในเวทีเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่เหมือนแบบพี่บางคนก็บางทีโตจากเวทีนี้ไปประสบความสำเร็จแล้วอะค่ะแต่ละคนแต่พอวันที่มันเป็นนักล่าฝันเป็น
ครับ ครับ
AF ทุกคนก็คือครอบครัวเดียวกันก็คืออยากให้มาดูจริงๆว่าครอบครัวเราแบบเป็นเราเป็นครอบครัว
ครับ
AF จริงๆ
ครับผมและไม่ว่าจะอย่างไรนะครับสำหรับน้องๆที่อาจจะเป็นอยากเป็นแล้วก็กำลังจะเป็นแล้วก็กำลังดำเนินอยู่ถึงความเป็นนักล่าฝันนะครับแล้วอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเอมได้บอกไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ว่ามันยากมันยาก
เหมือน นักทฤษฎีอะไรสักอย่างนะครับ
มันยากจริงๆ
เอมได้กล่าวไว้ <laughs> ว่า
2014 เอมได้พูด2015
<laughs> มีฝันอย่าหยุด
ใช่ค่ะ
ทำมันไปสุดๆแล้วฝันก็จะเป็นจริงนะครับครับผมอันนี้คือ
เป็นกำลังใจให้เลย ค่ะ
AF11 นะครับซึ่งก็
ค่ะ
อยากจะนะครับฝากเอาไว้แล้วก็สำหรับใครจริงๆไม่ต้องฝากหรอกทุกคนเนี่ยคือแบบ
ฝาก
รับไว้ในอ้อมใจเรียบร้อยเอ๊ะดูอ้อมใจนะ <laughs> ครับ
ฝาก ฝาก Smart Get Feel Good เปิดเพลงหนูวนลูปเลยก็ได้ค่ะ
โอเคนะครับ <laughs> ข้างนอกปรบมือ นะครับนะฮะก็จริงๆแล้วบอกว่าเป็นเพลงที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็ขอมาอยู่สม่ำเสมอนะครับเรียกได้ว่าทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ก็คงจะ ด้วยทั้งเนื้อหาเพลงด้วยการมีส่วนร่วมคือฟังเพลงเพลงนี้นอกจากจะเป็นได้ฟังเพลงแล้วได้รับรู้ถึงความเป็นตัวตนของเอมด้วยอย่างน้อยที่สุดก็ได้ส่วนหนึ่งของการเขียนเพลงอย่างที่บอกไปนะครับก็ได้เป็นความเป็นตัวตนของเอมได้ดีทีเดียวนะครับซึ่งท้ายสุดแล้วคงจะให้เอมฝากผลงานครับอยากจะฝากนอกจากฝากเพลงแล้วอยากจะฝากช่องทางการติดต่อสื่อสารดาวน์โหลดยังไงเชิญได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลย คือจะบอกว่าเราเป็นนักร้องในค่าย True Fantasia นะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนนักร้องทุกคนละกันในค่ายละกันไปดูได้ที่
ครับ ครับ
truemusic.com เลยละกันค่ะ แต่ว่า AF11 จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเราเพิ่งปล่อยอัลบั้มรวมทั้ง 12 คนก็ฟังได้ทุกเพลง
ครับ
เพราะทุกเพลงเลยค่ะ ฝากด้วย แล้วก็อย่างที่บอกซีรีส์เป็นผลงานการแสดงชิ้นแรกของพวกเรานะคะฝากด้วยละกัน
ครับ
แล้วก็ติดตามเพื่อนๆบางคนที่มีละครมีกิจกรรมพิเศษ ทุกคนก็อยากจะอย่าลืม F11 แล้วกันเนาะเพราะว่าเราก็เพิ่งจบไปยังไงก็ฝาก F11 ทุกคนเลยแล้วกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมหนูนะคะ
ครับ
AF11 ค่ะ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมไปเชียร์เอมด้วยวันนี้ที่
วันนี้นะคะที่ลานโปรโมชั่นชั้น1บ่ายโมงเป็นต้นไปแล้วเราเจอกันแน่นอนชาวพิษณุโลกใครไม่มาเขางอนนะฟังหรือเปล่าเชคสเปียร์และแฟนคลับเอ็ม
โอ้
ทั้งหลายเขางอนนะ
มาทั้งจังหวัดเป็นล้านนี่ <laughs> คนรักเอมเยอะนะครับโอเคขอบคุณเอมมากนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จต่อๆไปแล้วก็เราจะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่เจมส์ สา ธุ
ติดตามผลงานไม่เป็นการแสดงการร้องเพลงแล้วก็งานอื่นๆที่จะตามเข้ามานะครับเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีดีแค่ร้องเพลงอย่างเดียวหน้าตาดีด้วย <laughs> เอามาเลยมาเลย
ค่ะ สาธุ ซิงเกิลหน้าหนูมาใหม่ไหมคะพี่ ได้หน้าตาดีเหรอคะ
หน้าตาดีหน้าตาดี
จับมือเลยค่ะจับมือเลย
<laughs> โอเคโอ้ยได้จับมือด้วยนะครับมือนิ่มเฉียบนะครับโอเค
มือสากเลย
โอเคนี่คือ MF11 เดี๋ยวไปเชียร์กันได้ที่เวทีนะครับกิจกรรม
ขอบคุณค่ะ เจอกัน
Smart Fun Free ของเรานะครับเวลาตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับที่เซ็นทรัลรีบไปด่วนเลยนะครับตอนนี้นะครับ มาถึง